อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยว รีวิวให้แกหน่อยนะครับ ปัญหานี้ คือมาพักที่ไรก็จะเอาตังค์ให้แกก็ไม่เอาสักทีนะครับ ขอบคุณมาก แพภูตะวันนะครับ ภูตะวัน ภูตะวันเชี่ยวหลานนะครับ ต้อนรับ ระดับคนมีชื่อเสียงมาหลายท่านณเดชน์มานอนที่นี่นะครับณเดชน์ มาถ่ายทำละคร มานอนตรงนี้ นะครับ อันนี้ผมนอนห้อง กระจกนะ ลูกค้าเราจะนอนฝั่งโน้นนะครับ ห้องแคปซูล ห้องเป็นยังไงอ่ะมาดูกันนะครับอ่ะห้อง ตอนนี้ นี่ฮะเตียงสวยเลยหนึ่ง นะครับ กระจกรอบ พื้นไม้นะครับกระจกรอบพื้นไม้
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
เป็น ออกไปจากห้อง
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
แปดโมงนะครับ
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป
ราคาไม่แพงนอนได้เลย อากาศดีมากนะครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
แพ็กเกจปกติ อ่าสองพันหกต่อท่านนะครับแคปซูลสอง
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
สองพันแปด
บนนภา
ถ้าจำไม่ผิดนะ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ถ้าเป็นราคาปกตินะแต่ถ้าเป็นราคาเอเจนต์ก็
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ครับ
หัวใจพี่แทบจะตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่
วันนี้ก็จะมีฝนปล่อยๆอย่าง ได้ใจอย่างนี้คือเรากลับมาเพื่อฝนก็ตกทันทีนะครับได้ใจเลย
นวลน้อง
อากาศดีครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนเปิดไฟ
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
ตอนนี้ กำลังยังไม่เปิดไฟนะครับเดี๋ยวเปิดห้อง
วอนให้ใจน้องไม่มีใคร
ก่อน
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
อ่านี่ร้านอาหาร นอนห้องหนึ่งนะครับ ห้องกระจกหนึ่ง เดี๋ยวเปิดไฟก็จะสวย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกที โอเคครับ แค่นี้ก่อน